สวัสดีจ้า ย่ายูรกำลังเอาอาหารให้กบจ้ะ อาหารให้กบจ้า อาหารให้กบก่อนจ้ะ หัวอาหาร เออ เม็ดหัวอาหารจ้ะ กินจะได้โตไวๆ ไวๆ อาหารขนาด กลางจ้ะ ให้หลายก็ขี้หลายให้คนล้าง ให้คนน้ำล้างเขา ตัวใดกินเก่งๆมันก็ใหญ่กว่าหมู่เนาะ เก่งๆอ้วนกว่าหมู่ โอ้ คือรุ่น กำลังอุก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 ห้องอุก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  สวัสดีค่ะ